ลัคนาราศีมังกรเรื่องดีๆเมื่อดาวพระเสาร์ย้าย 23 สิงหาคม 2568 ครับชาวมังกรนะพระเสาร์เป็นดาววาสนาโดยตรงนะครับการจรกลับมาเป็นเกษตรเรือนที่2เนี่ยแล้วอยู่ร่วมกันกับดาวมหามิตรใหญ่หรือว่าคู่ กับราหูคู่โชคลาภก้อนใหญ่คู่เงินก้อนโตเนี่ย นานๆทีนะ45 ปีมีครั้งครับช่วงนี้ มาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะครับ สัมพันธ์ว่านับจากนี้ไปอีก 6 เดือนดวงชะตาเศรษฐีนะคุณคือเบอร์1นะครับใน 12 ราศีดาวยังเล็งมาอยู่ที่เรือนวินาศอมรณะครับคือถามว่ามีโชคมีลาภไหมมีนะโชคลาภจากการเดินทางมีใครทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้หมดสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วมากๆเร็วที่สุดนะในรอชีวิตนะคนคนหนึ่งอาจจะไม่เจอจังหวะชีวิตนี้ด้วยนะครับตำแหน่งนี้ก็หมายถึงว่าเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับได้รับทีก็ได้เยอะแล้วก็มีโชคมีลาภก้อนใหญ่จากการเดินทางด้วยนะครับที่สำคัญมีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายดีขึ้นฟื้นขึ้นนั่นเองครับ ดาวยังช่วยเหลือนะครับเรื่องของเรือนลาภะด้วยมีโชคมีลาภนั่นเอง งานองค์กรงานประจำงานบริษัทก็มองเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองครับ รวมถึงการค้าขายนะครับจะทำได้ดีที่สุดนะนับจากนี้ไป 6 เดือนนะหยิบจับทำอะไรเป็นเงินไปร้องได้หมดบางท่านเห็นโอกาสในการขยับขยายต่อยอดธุรกิจหรือว่า เรื่องของธุรกิจมองเรื่องของการ แตกหน่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสินค้าตัวใหม่นับจากนี้ไปทำได้หมดสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผลรออยู่แล้วอยู่ที่เหตุครับทำเหตุให้มันตรงกับผลเท่านั้นเองชาวราศีมังกรมีดวงชะตาที่เข้มแข็งทั้งการงานการเงิน แล้วก็โชคลาภก้อนใหญ่รออยู่นะครับ ลัคนาราศีกุมเรื่องดีๆเมื่อดาวพระเสาร์ย้าย 23 สิงหาคม 2568 ครับดาวพระเสาร์ย้อนจับกลับมาเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีหรือว่าร่วมกันกับดาววาสนาคุณเองครับที่ยังเป็นเกษตรอยู่เขาเรียกคู่มหามิตรใหญ่นะพระเสาร์มาทับลัคนาถ้าเป็นราศีอื่นอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะแต่คุณเนี่ยจะสำเร็จโดยง่ายครับได้ทีก็ได้เยอะ เรียกคู่มหามิตรใหญ่เรื่องของโชคลาภการลงทุนหรือว่าโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่หรือว่าคู่เงิน ถุงเงินถังนั่นเองครับมาอยู่ตำแหน่งนี้ถือว่าดีมากๆครับนานๆทีจะมีครั้งนะครับ45 ปีบางคนในหนึ่งชีวิตอาจจะไม่เจอเลยนะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองได้หมดครับทุกธุรกิจทุกการงานสำเร็จแล้วมีเงินก้อนครับดาวยังเล็งเนี่ยมาอยู่ที่เรือนปัตตนิด้วยนะทุกการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนทำได้การลงทุนซื้อมาขายไปเป็นเทรดเดอร์ทำได้ หยิบจับรับทรัพย์รับโชคเป็นเงินก้อนนะครับคนโสดก็มีโอกาสพบรักกับคนรวยนั่นเองครับดาวยังส่องแสงมาอยู่ที่ เรือนกัมมะนะฉะนั้นการงานครับช่วงนี้เหน็ดเหนื่อยขึ้นแต่เจริญก้าวหน้าโดยรวดเร็วโดยทางลัดนั่นเองครับงานองค์กรงานประจำงานบริษัทก็มีโอกาส เติบโตโดยรวดเร็วลัดขั้นตอนอีกทั้งยังเห็นโอกาสช่องทางรายได้พิเศษหรือว่ามีโชคมีลาภจากงานที่ทำอยู่ด้วยนะครับส่วนค้าขายถือว่าชัดเจนที่สุดนะครับ กลุ่มธุรกิจทุกธุรกิจเลยไม่ว่าจะขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลาง จะเติบโตแบบก้าวกระโดดนับจากนี้ไปหยิบจับทำอะไรเป็นเงินไปทองได้หมดนะครับขยันให้เต็มที่ตามรูปแบบดาวพระเสาร์ครับแล้วท่านจะประสบความสำเร็จโดยเร็ว ช่วงเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัววางรากฐานชีวิตทั้งคุณเองและครอบครัวรวมทั้งเรียกว่าวางรากฐานความร่ำรวยให้กับวงตระกูลนั่นเองครับดวงชะตาดีเด่นมากๆครับทั้งการงานแล้วก็การเงินและก็โชคลาภด้วยครับ ลัคนาราศีมีนเรื่องดีๆเมื่อดาวพระเสาร์ย้าย 23 สิงหาคม 2568 ครับดาวเสาร์จรถอยหลังมาเป็นเกษตราธิบดีกับดาวมหามิตรใหญ่ราหูคู่โชคลาภก้อนใหญ่เงินโตเงินถุงเงินถัง มาอยู่เรือนนี้นะเรียกว่าความวินาศเสียหายไม่มีนะสำหรับชีวิตคุณนับจากนี้ไปอีก อย่างน้อย 6 เดือนครับทุกอุปสรรคปัญหาจะแก้ได้เคลียร์ได้ที่สำคัญดวง ชะตาฟ้าฟื้นดวงหายเจ็บหายจนนี่ดวงสร้างตัวพลิกกลับครับทุกอย่างอะไรยากๆนับจากนี้ชีวิตปัญหาการงานการเงินสุขภาพมีเกณฑ์ดีขึ้นฟื้นขึ้นซะทุกเรื่องครับที่สำคัญคู่มิตรใหญ่เรื่องของโชคลาภนั่นเองครับ ดาวยังส่งมาที่เรือนเราดีครับทุกการทำงานทุกการแข่งขันคุณจะคือดวงผู้พิชิตดวงผู้ชนะครับงานองค์กรงานรัฐวิสาหกิจงานราชการคุณโดดเด่นเป็นที่สุดครับดวงการแก้ปัญหาแล้วคุณเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ทุกการพิจารณาคนดีความชอบคุณได้รับโอกาสนั้นการทำมาค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้าการทำธุรกิจในกลุ่มเดียวกันเนี่ยคุณจะเหนือกว่าคู่แข่งนะครับในเรื่องของ การค้าขายถือว่าดีเด่นมากๆครับได้ลูกค้ากลุ่มก้อนมาเป็นโชคลาภรวมทั้งมองเห็นโอกาสนะเขาเรียกว่าการต่อยอดธุรกิจพัฒนา ผลิตภัณฑ์สินค้าบริการช่วงนี้ทำได้หมดนะครับบางท่านเห็นเรื่องการแตกหน่อ ต่อยอดหรือว่าขยายสาขาเจ้าของกิจการร้านค้ายิ้มได้แน่นอนครับเหนื่อยแต่ได้เงินก้อนวางรากฐานชีวิตได้ดีนะครับสำหรับชาวราศีมีนที่สำคัญดาวยังมากระตุ้นทรัพย์ครับสัมพันธ์ถึงเรือนการเงินด้วยนะฉะนั้นมีการเงินที่หมุนเวียนที่ดีมีรายได้ที่เข้ามาเยอะโดยเฉพาะการลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับใครที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้วก็รอฟังข่าวดีได้ใครมองเรื่องของการลุ้นโชคลุ้นรางวัลเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนับจากนี้ไปมีโชคลาภก้อนใหญ่รออยู่เด่นนั้นมากๆนะครับใน6 เดือนนับจากนี้ครับ